สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่มากที่สุดคือรังสีแกมมา รองลงมาเป็นรังสีเอ็กซ์ รังสีอัลตราไวโอเลต แสง รังสีอินฟราเรด รังสีไมโครเวฟ และคลื่นวิทยุเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่น้อยที่สุด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูง ความยาวคลื่นจะสั้น เพราะความถี่จะแปรผกผันกับความยาวของคลื่น แสงที่นัยน์ตามนุษย์สามารถรับรู้ได้ มีความยาวคลื่นในสุญญากาศประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ นาโนเมตร หากเรียงลำดับจากความถี่และพลังงานของคลื่นแสงมากไปหาความถี่และพลังงานของคลื่นแสงน้อย และจากความยาวคลื่นน้อยไปหาความยาวคลื่นมาก เราจะเรียงลำดับได้ดังนี้ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม และแดงค่ะ รังสีอินฟราเรด หมายถึงสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ต่ำกว่าแสงสีแดง มีประโยชน์และสมบัติมากมาย วัตถุจะแผ่รังสีอินฟราเรดที่มีความยาวคลื่นสั้นกว่า หนึ่งร้อย ไมโครเมตร รังสีอินฟราเรดสามารถทะลุผ่านเมฆหมอกที่หนาทึบได้มากกว่าแสงธรรมดา ใช้ในการถ่ายภาพพื้นโลกจากดาวเทียม เพื่อการศึกษาการแปรสภาพของป่าไม้ การอพยพเคลื่อนย้ายที่ของฝูงสัตว์ ใช้ในระบบควบคุมรีโมทคอนโทรล ใช้ในการส่งสัญญาณด้วยเส้นใยนำแสง ภาพที่ถ่ายด้วยกล้องถ่ายภาพรังสีอินฟราเรดนั้น บริเวณที่เป็นสีดำหรือสีน้ำเงิน จะเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ ส่วนบริเวณที่มีสีขาวหรือสีแดง จะเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง
รังสีอัลตราไวโอเลตหมายถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงกว่าแสงสีม่วง มีประโยชน์และสมบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ช่วยในการสร้างวิตามินดีที่ช่วยในการดูดซับแคลเซียมในร่างกาย สอง ใช้ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงเอกสาร เช่น ธนบัตร ลายมือชื่อในสมุดธนาคาร สาม ใช้ฆ่าเชื้อโรคในโรงพยาบาล หรือโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร สี่ ใช้ในการตรวจสอบสารคัดหลั่งจากร่างกาย เช่น คราบเลือด คราบอสุจิ ปัสสาวะ เหงื่อ น้ำลาย ห้า ใช้ในการหลอกล่อแมลง เพื่อช่วยในการผสมเกสรดอกไม้ค่ะ หากได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตในปริมาณมาก อาจก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนัง ทำให้ ดี เอ็น เอ ถูกทำลาย คลื่นวิทยุเป็นสเปกตรัมหนึ่งในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่น้อยที่สุด และมีความยาวคลื่นในสุญญากาศมากที่สุด คลื่นวิทยุที่ใช้ในการรับส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์มีสองระบบ ได้แก่ หนึ่ง คลื่นวิทยุระบบ เอ เอ็ม เป็นการผสมคลื่นวิทยุกับคลื่นเสียง โดยใช้สัญญาณเสียงจะบังคับให้แอมพลิจูดของคลื่นเป็นพาหะเปลี่ยนแปลงไป แต่ความถี่เท่าเดิม สามารถสะท้อนในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ได้ดี แต่มีคลื่นรบกวนได้ง่ายกว่าคลื่นวิทยุระบบ เอฟ เอ็ม สอง คลื่นวิทยุระบบ เอฟ เอ็ม เป็นการผสมสัญญาณเสียงเข้ากับคลื่นวิทยุ โดยให้ความถี่ของคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลง แต่แอมพลิจูดเท่าเดิม คลื่นวิทยุระบบ เอฟ เอ็ม ซึ่งมีความถี่สูง จะมีการสะท้อนที่ชั้นไอโอโนสเฟียร์ได้น้อย ถ้าต้องการส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ให้ครอบคลุมพื้นที่ จะต้องมีสถานีถ่ายทอดเป็นระยะๆ และผู้รับต้องตั้งสายอากาศให้สูงเพื่อรับสัญญาณ ไมโครเวฟ เป็นสเปกตรัมหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ระหว่างคลื่นวิทยุกับรังสีอินฟราเรด นำไปใช้ประโยชน์ในการโทรคมนาคม เช่น ใช้ในการรับส่งสัญญาณดาวเทียม ใช้ในระบบเรดาร์ตรวจจับวัตถุเคลื่อนที่ เช่น เครื่องบิน เรือดำน้ำ ใช้ในเตาไมโครเวฟ โดยทำให้โมเลกุลของน้ำและน้ำมันในอาหารเกิดการสั่น จนกลายเป็นความร้อนในการปรุงหรืออุ่นอาหาร รังสีเอ็กซ์และรังสีแกมมา เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากกระบวนการภายในอะตอมและนิวเคลียส นำมาใช้ในทางการแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรค และศึกษาการทำงานของอวัยวะในร่างกาย